สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ใน mod Azeroth Koprulu Hyperwar เช่นเดิมนะเดี๋ยวบอกไว้นะ Azeroth Koprulu Hyperwar เขียนงี้นะเผื่อใครอยากเล่นนะเข้าไปที่โหมด Custom ไปที่ Melee แล้วก็เลือกแผนที่แล้วก็กด Create with Mod นะซึ่งจะอยู่ข้างล่างหน้าจอนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เลือกชื่อ mod ตัวนี้เลยนะฮะแล้วนี่เขาคุยอะไรกันเนี่ยก็ปล่อยเขาคุยกันไปนะฮะ ก็เป็น mod ที่จะเอา Warcraft 3 มาชนกับ StarCraft 2 นะโดย เน้น mechanic ของ StarCraft 2 เป็นหลักนะซึ่งวันนี้นะเราอยู่กันในเกมประเภททีมนะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณ อะไรนี่ ไคเทรียนนะฮะคิทรีออน ผมจะอ่านว่าคิทรียนเลยแล้วกันนะเล่นเป็น Human สีแดงนะก็คือเผ่ามนุษย์นะฮะที่ไม่ใช่ Terran นะฮะจับมือกับคุณโอ๊กเวนะ <coughs> เล่นเป็น Undead สีส้มนะครับผม ส่วนทีมงานฝั่งขวาล่างนะฮะคุณอาดอสนะฮะเล่นเป็น Terran สีม่วงนะฮะ จับมือกับคุณโรสบูดิโอนะฮะเอ้ยชื่อคุณนะเนี่ย <laughs> กลับมาเจอกันอีกแล้วนะเล่นเป็น Protoss สีAquamarine นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่าอย่างนี้นะแต่ว่าผมจะขอเรียกว่าสีเขียวไปเลยแล้วกันนะมันจะได้เข้าใจง่ายๆนะ <coughs> ขออภัยนะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Emerald City CE นะฮะซึ่งเป็น map ที่เอาไว้เล่น เกมประเภททีมนี่แหละนะฮะ แต่เนื่องจากว่าเป็นเกม mod นะครับเพราะฉะนั้น Portrait เนี่ยมันจะมีเรื่องของแสงสีที่มันแปลกประหลาดไปจากปกตินิดหน่อยนะฮะ ถ้าใครสังเกตดูนะนี่ตรงนี้นะ <laughs> ซึ่งอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเป็นเกม ทีม Warcraft ชนกับทีม StarCraft นะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวก็ส่ง probe เข้ามานะคุณโรสบูดิโอนะ ส่ง probe เข้ามา scout แล้วก็มาช็อต Altar of King นะฝั่งสีแดงว่าไงครับโอ้นึกว่าจะส่งคนงานมาทุบนะฮะไม่ใช่นะครับวิ่งผ่านอย่างนี้เลยนะ มาเปิดเป็น Lumber Mill นะ เอาฝั่งสีแดง เล่นเคเลน the Seeker นะฮะ Archmage นะฮะ แต่จะมีคนสงสัยนะว่าผมอ่านชื่อผิดหรือเปล่านะจริงๆมันอ่านว่า Archmage นะฮะArchmage นะฮะอันนี้ผมไปสืบมาแล้วนะบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าอ่านว่า Archmage หรือเปล่าไม่ใช่นะอ่านว่า Archmage นะฮะส่วนฝั่งสีส้มนะฮะ Undead นะครับผมเปิดเป็น Lord Light Stalker นะฮะหรือที่เป็น unit ประเภท Death Knight นั่นเองนะ ตรงนี้ยังไงครับมาเจออุ้ยฟัน Stalker เข้าไป เลือดลดอย่างเยอะเลยนะ damage เท่าไหร่เนี่ย25ถึง35โอ้โหอย่างเยอะเลย แล้วตรงนี้มีเคเลน the Seeker เข้ามาด้วยนะเรียกว่า Archmage แล้วกันนะอุ้ย อ๋อเดี๋ยวนี้เขาอัปเดตให้มันมีชื่อขึ้นด้านบนแล้วนะฮะ ก็ดีนะแล้วตรงนี้ยังไงครับ Archmage เปิดตัว Water Elemental มาด้วยนะเป็น unit summon นะช่วยยิงนะครับ ฝั่งสีม่วงกำลังจะลงบังเกอร์นะ โอ้โห ถูก delay ไปก่อนนะ แล้วว่าไงครับ ส่งคนงานเข้ามาสร้างต่อนะ เอาให้มันเสร็จนะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วจังหวะนี้แดงกับส้มอาจถอยก่อนนะ unit ฮีโร่เกือบตายนะ แต่ว่าฝั่ง Warcraft นี่จะมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งตรงที่เขา unit สามารถ heal ได้นะ สามารถ regen ได้นะ regen เลือดได้นะ แล้วนี่อะไรเนี่ย Your hero gain 15% as long as it is the only hero out on the field and you have reached tier 2 แปลว่ายังไงนี่งง ตามที่ผมเข้าใจนะ ก็คือฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะได้รับ อะไรนะ EXP 15% นะตราบใดที่เป็นฮีโร่ unit ฮีโร่ตัวเดียวของฝั่งของคุณ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีส้มนี้ก็เปิดฮีโร่อีกตัวหนึ่งมาแล้วนะเป็น ชื่ออะไรนะ Dreadlord นะฮะแต่ว่าชื่อประจำตัวก็คือ Necros นะเป็นฮีโร่ประเภท Dreadlord นะ นั่นแหละครับแล้วเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้ววะเนี่ย ได้ EXP เพิ่มขึ้น 15%ถ้าหากว่า unit ฮีโร่ตัวนั้นเป็นฮีโร่ตัวเดียวของฝั่งคุณ และถ้าหากว่าคุณขึ้นถึง tier 2นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ อย่างที่เห็นนะฝั่งสีส้มขึ้น unit ฮีโร่ตัวที่ 2 ไปแล้วนะ และตรงนี้ฝั่งสีแดงมาตี creep นะฮะก็จะได้แร่ไปด้วยนะBrigand อันนี้พวกโจรป่านะ ได้แร่ไปแค่คนละ 5 หน่วย อุ้ยมี 7 ด้วยนะฮะ จังหวะนี้ Tome of Strength ไม่นะ ให้ฝั่งสีส้มนะครับ ใครเก็บครับ เอ้า เป็น Dreadlord เหรอฮะ Dreadlord นี่เป็น unit ฮีโร่ strength เนาะ อ๋อ โอเค ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่า Dreadlord จะไม่มี unit จะไม่มีฮีโร่ agi นะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีเขียวก็มาแล้วนะ โอ้โห เจอ Rifleman ยากแล้วฮะ Rifleman จากเกม Warcraft 3นี่เป็น unit ที่ถือว่า OP มาก ๆ เลยนะ ถ้ามาอยู่ในเกม StarCraft 2 เนี่ยเพราะว่ายิงปุ๊บมันถึงปั๊บเลยนะ แล้ว damage ก็ถือว่า เท่าไหร่อ่ะ8ถึง12 คือมันน้อยอ่ะ แต่ว่ามันสร้างได้เร็วนะ เป็น unit ที่ ราคาเท่าไหร่อ่ะ100 แร่แล้วก็ใช้แก๊สอีก 25 นะ โอ้โห supply 2 เลยนะ ใช้เวลาสร้าง 21 วิเท่านั้นเองนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ยังไงเนี่ย ฝั่งสีแดง ping นะฮะ ping บอกเพื่อนทำไมครับ หรือว่าใคร ping ไม่แน่ใจ นี่ฝั่งด้านล่างไหมมิทราบ แต่ที่แน่ๆนะตอนนี้ฝั่งสีม่วง supply ลงมามี factory แล้วนะ ตอนนี้ฝั่งสีม่วง supply block นะฮะ ไม่น่าเลยนะฮะตอนนี้ฝั่งสีเขียวขึ้น Immortal ได้แล้วนะ ก็ยินดีด้วยนะฮะ เป็น unit ที่ควรที่จะเล่นมาก ๆ เลยนะ เวลาเล่นสู้กับฝั่ง Warcraft นะฮะ เพราะว่า Warcraft 3 นี่โดยปกติแล้ว unit เนี่ยจะเป็น unit ที่มีพลังชีวิตเยอะนะฮะ แล้วทำไม เดี๋ยวๆผมจะกดคลิกในนี้ทำไมมันไป ping ล่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย bug แดกนะฮะอ่ะตรงนี้ฝั่งสีแดงมาสร้าง wall นะฮะคิวเทรียนสร้างArcane Vault นะเป็น shop เป็นร้านขาย item นะฮะสำหรับเผ่ามนุษย์นะครับเผ่า human นะ ส่วนตัวนี้ฝั่งสีส้มโอ้มีเฉดมาแล้วนะแสดงว่าเขามี บ่อบูชายัญนะฮะ เป็นบ่อเป็นสิ่งก่อสร้างที่คุณจะเอา Acolyte ยัดเข้าไปแล้วก็ได้ unit Shade ออกมานะเป็น unit scout นะเป็น unit detector ด้วยนะเนี่ย แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงเห็นไหม สีแดงน่าจะเห็นโอเคแล้วยังไงครับ ดึงมาโจมตีไม่ได้นะ โอ้ใช้ Death Coil ได้อยู่นะฮะskill นี้เนี่ย Death Coil เป็น skill ที่เอาไว้ทำ damage นะฮะ damage 200 หน่วยแต่ว่าถ้าใช้กับ unit undead ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นการ heal เลือด200 หน่วยนะฮะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มกระแดงบุกขึ้นมาแล้วนะเจอ Siege Tank ยิงอัดเข้าไปแล้วตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีเขียวกลางโล่เลยนะ Sentry อุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ย Energy Drain เขา The Sentry's Attack to Drain 6 Energy อ๋อใช่ mod ตัวนี้นี่เขาปรับ balance ให้กับตัวฝั่ง StarCraft ด้วยนะเพื่อไม่ให้มันเป็นการเสียเปรียบฝั่ง Warcraft เยอะเกินไปนะ อย่าง Stalker ก็ไม่มีอะไรเลยนะโอ้โห portrait ตอนกลางคืนมืดมาก <laughs> มาใส่กันที่ base นี้นะแล้วตรงนี้ยังไงครับโอ้โหเจอทั้ง creep ทั้งศัตรูตีกันเองฮะ จังหวะนี้ <coughs> ฝั่งสีม่วงย้าย Siege Tank มากลางนะจุดนี้ด้วยนะ Marauder มีอะไรผิดปกติไปไหมไม่มีนะโอเค Stimpak Concussive Shell กำลังมา ส่วน unit ฝั่ง Protoss นะโอ้โหภาพ portrait สวยมากเลยนะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น skin Judicator นะเนี่ย ฝั่ง Protoss นะ unit Bio ฝั่ง Protoss เนี่ยจะมี skill Light Absorption นะซึ่งทำให้ regen เลือดได้ 0.5 หน่วยต่อ 1 วินะฮะ แต่ใช้ได้เฉพาะเวลากลางวันนะซึ่งตอนนี้มันก็เป็นกลางคืนอยู่นะ ตรงนี้ Phoenix ภาพลวงตาส่งออกไป scout นะฝั่งสีส้มกับหรือทุยฝั่งสีส้มสีแดงว่าไงสีแดงเปิด unit ฮีโร่ตัวที่ 2 มาแล้วนะเป็น Blood Mage นะฮะชื่อว่า Tenris Mirkblood นะฮะ เลือกเป็น skill Flame Strike นะก็คือ ยิงไอ้ลูกแก้วกลมๆที่ลอยอยู่เหนือหัวเนี่ยออกไปแล้วก็เสกไฟลงมาบนพื้นที่นั้นๆนะฮะแล้วมันก็จะเผาอยู่ บนพื้นที่นั้นเป็นระยะเวลาแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ไงฝั่งสีส้มมาอย่างนี้แล้วไงโอ้ unit ฮีโร่ยังอยู่ที่เวล1อยู่เลยอ่ะEXP 325 โอเค ตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีแดง <laughs> Transmutation Mine นี่เป็นสิ่งก่อสร้างของฝั่ง Human นะก็คือ ใช้สร้าง ครอบตัวบ่อแก๊สนะฮะเพื่อที่จะได้เก็บแก๊สนะครับซึ่งมันจะเป็นโกนะ เป็นทองนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มเดี๋ยวนะคุณไม่มี unit อื่นมา support เลยนะฮะแล้ว Dreadlord เกือบตายนะเนี่ยโอ้โห ยังไงครับฝั่งสีแดงต้องมาช่วยนะตรงนี้มี item ด้วย Healing Ward เป็นวอร์ดที่เอาไว้ปักลงพื้นเพื่อทำการ heal unit รอบๆนะนี่ นะ Transmutation Mine ถ้าเป็นฝั่ง Undead นี่ก็จะเป็น Haunted Mine นะ Haunted Gold Mine แต่ว่า mechanic มันก็จะเป็นเก็บแก๊สนะเก็บแก๊สกับเก็บแร่ตามปกตินะแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยฝั่งสีเขียวเข้ามาอีกแล้วนะฮะ มายิง base 2 base 3นะฮะ โอ้โหแล้วตรงนี้ บึ้มเรียบร้อยนะ ไปแล้วนะ หมายถึง Stalker นะ <laughs> ไม่รอดนะครับ ฝั่ง StarCraft นี่เสียเปรียบอย่างที่ผมพูดไปนะ ก็คือ unit นี่เลือดน้อยนะ ตรงนี้อะไรนี่ Marauder ติด skill Disease นะฮะ ทำให้ unit นี้นี่ ได้รับ damage เรื่อยๆได้รับ damage เรื่อยๆนะครับแม้จะอยู่เฉยๆก็ตามนะซึ่งมาจาก ตัว Abomination นะ ซึ่งพูดถึงแล้วฝั่งสีส้มเขาเล่นเลยเหรอ Abomination โอเค ใช่จริงด้วยนะ นี่ไงเขามี Slaughter House แล้วนะ กดมาโอ้ยอย่างเยอะเลยนะ อันนี้ก็มีอัปเกรด Disease Cloud นะฮะ หมอกเชื้อโรคนะ อันนี้ Cannibalize ก็คือ skill กินศพนะฮะ ซึ่งจะ heal เลือด 15 หน่วยต่อวินะฮะ แต่ต้องมีศพนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า skill นี้ใช้กับ unit ฝั่ง StarCraft ได้หรือเปล่านะ เพราะฝั่ง StarCraft เนี่ยถ้าตายแล้วศพจะหายไปเลยไง มันจะไม่เหลือศพไว้เหมือนกับฝั่งเกม Warcraft นะ ตรงนี้ครับ Psionic Storm มาแล้วนะ ฝั่งสีเขียวนะ ผ่าลงไปอย่างอลังการเลยนะเมื่อกี้ แล้วยังไงครับล่อเข้ามาณจุดนี้นะ โอ้โห แล้วมีเสาบังตรงนี้ด้วยนะ ฝั่งสีส้มดึง Abomination ลงมาแล้วนะครับผม เอาเข้าประชิดเลยนะ unit ที่ติด skill Disease Cloud ก็จะโดน damage ลงเรื่อยๆนะ อย่างที่บอกไปนะ ต้องแก้นะ แต่ว่ามันไม่มี unit ที่จะมา debuff เลย เอ้ย unit ที่จะมา dispel พูดผิดนะอ้าวมี Priest อยู่คนนึงนะ dispel Magic Priest โอ้โห แล้วเลือดเยอะมาก <laughs> เลือด 60 แล้วตรงนี้ SC Tank Damage 40 อ๋อ ถึงว่าอะไรยิง Priest ทีเดียวไม่ตายนะ Rifleman เลือด 120ก็โดนข้าม balance นิดนึงนะ Colossus มาแล้วนะ ฝั่งสีเขียวนะ โอ้โห Skinforge ด้วยนะฮะ ตรงนี้ High Templar เพิ่งจะลงมานะ High Templar เอ๊ะ ผมเห็นอะไรแวบๆอ๋อ อันนี้ Storm โอเค Light Absorption แล้วก็ Archon Merge ฝั่งสีแดงบุกขึ้นมาที่ base 1 2 3 4 นะ อันนี้น่าจะ base 4ของฝั่งสีเขียวนะ โดน Storm ลงไปนะ ต้องดึงกองทัพถอยก่อนนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มส่งฮีโร่เข้ามา 2 ตัว อย่างไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะ เกรงกลัว เออ นั่นแหละนะฮะ เอ๊ะแต่ว่าพวกนี้มันเป็น Bio แล้วก็ Heroic นะ เออ มันไม่ใช่ Armor นะ ซึ่ง อ๋อ Immortal เอาไว้ใช้ยิง unit ฮีโร่ได้นะ vs Heroic คือ 52 หน่วย อะไรเนี่ย อ้าว ฝั่งสีเขียวส่งZealot เข้าไปโจมตีนะ เอาไป harass นะฮะ เรียบร้อยครับ โดนเก็บหมดอยู่ดีนะ อย่างที่บอกไปนะ unit Rifleman ของ ฝั่ง Human นี่เป็นอะไรที่ OP มากเลยนะฮะ ถ้ามาเจอกับ เกม StarCraft 2 นะ สร้างได้เร็วนะครับ แล้วก็ยิงเร็วหรือเปล่า 1.43 ก็นี่ก็ถือว่าเร็วอยู่นะยิง <laughs> แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่อยู่ที่ damage หรือว่าความเร็วนะ มันอยู่ที่ ระยะเวลาการสร้างของ Rifleman นะ สามารถสร้างมาได้เยอะ สร้างมาได้เร็ว แล้วก็กิน supply แค่เท่าไหร่นะ2หน่วยป่ะถ้าจำไม่ผิด ใช่2หน่วยจริงด้วยนะ Footman กินหน่วยเดียว แล้วก็โผล่มาแล้วนะ นึกว่าจะไม่เล่นซะแล้วนะ Footman แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อ Disease Cloud โอเค แก้ debuff นี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ ฝั่ง Terran ไม่น่าจะมี unit ที่จะไว้แก้ debuff ได้นะ เอาตรงนี้ยังไงอะ Meat Wagon มาแล้วนะฮะ siege unit ของฝั่ง Undead นะฮะ โจมตีแล้วจะทำให้ติดสถานะ Disease Cloud ด้วยนะฮะ โอ้แล้วมันเอ้ามันแพร่ไปหา Pylon อ๋อไม่ได้เหรอ อ๋อไม่ได้นะ อันนี้มันเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆนะ เอฟเฟกต์ที่อยู่บนพื้นเฉยๆนะเมื่อกี้แล้วตรงนี้ไงเนี่ยบังเกอร์กำลังจะพังนะฝั่งสีม่วงซ่อมเลยครับซ่อมซ่อมซ่อมคุณซ่อมสิครับ ไม่ซ่อมบังเกอร์แตกนะฮะโอเคไม่ซ่อม น่าจะไม่รู้ตัวนะว่าต้องซ่อม อันนี้อะไร Ignite Afterburner โอเค skill เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะบังเกอร์แตกแล้วเรียบร้อยนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดงขึ้น unit tier 3แล้วนะฮะ unit ทหารราบนะฮะ unit ที่ชื่อว่า Knight นะฮะที่แปลว่าอัศวินนะ เป็นตัวแทงที่ดีงามนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับแดงใส่กับเขียวอยู่นะฮะโอ้โหไอ้เขียวไอ้แดงนะ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้แต่ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งนะฮะ เพลงของวงไททศมิตรนะชื่อเพลงอะไรนะแดงกับเขียวป่ะถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> เอามาเล่นมุกนี้ได้นะแล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มโอ้โหเครื่องยนต์ศพ เข้ามาก็แตกไปสิฮะเอ๊ะรู้สึกว่า mod ตัวนี้เขาจะยังทำไม่เสร็จดีสักเท่าไหร่นะ มี Animation Placeholder ด้วยนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ Animation ชั่วคราวนะ จะเป็นลูกบอลกลมๆแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยฝั่งสีส้มคุณส่งฮีโร่เข้ามานี่คือตายฟรีนะยังไงก็ไม่ไหวนะตรงนี้ก็ heal กันไป heal เรื่อยๆจน Medivac หมด Energy ไปแล้วนะไม่มี Energy ไว้ใช้ heal แล้วนะแล้วตรงนี้ โดนไปนะ มีการวางไฟเอาไว้เผาด้วยนะแล้วก็เมื่อกี้มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะ ตอนนี้เวลา14นาทีครึ่งโดยประมาณนะ ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับโอ้โหฝั่งสีแดงขยายฐานออกมาณจุดนี้นะ วาง Scout Tower ไว้แล้วเรียบร้อยนะเตรียมตัวแปลงร่างไปเป็น ป้อมปืนนะไม่รู้ว่าจะสร้างป้อมอะไรนะเอาแล้วตรงนี้ Colossus โดนอะไรครับเนี่ยโดนเว็บนะทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้นะ เว็บของตัว Crypt Fiend นะนี่ unit แมงมุมนะ มีผลระยะเวลา12 วินะ เป็นการที่เป็น skill ที่จะดึง unit บินเนี่ยให้ลงมาเป็น unit ภาคพื้นนะ ซึ่ง unit ที่โดนใยนี้ก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้นะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีโอ้โหสีเขียวอัปเกรดขึ้น tier 3อยู่นะฮะจังหวะนี้ เกราะทางเกราะทาง damage ภาคพื้นดินเลยนะ เน้นกองทัพภาคพื้นดินนะฮะไม่ได้เน้นกองทัพอากาศยานนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ Archmage ใช้ skill Blizzard นะฮะใช่ไหมใช่ไหมวะใช่นะ skill ชื่อเดียวกันกับบริษัทที่ทำเกมนี้นะ <laughs> Blizzard นะฮะอุ้ย Psionic Storm ลงไปอย่างเยอะเลยนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Crypt Fiend เอ๊ะเดี๋ยวนะฝั่ง Warcraft เขาไม่ได้ อัปเกรดเกราะเลยเหรอเกราะ damage อ๋อมีอัปเกรด damage อยู่นะฝั่งสีแดงนะเกราะบวก1 damage บวก2นะ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โห unit Knight เข้ามาก็ตายรัวๆเลยนะผมว่าจังหวะนี้จริงๆฝั่ง Undead นี่ควรที่จะเล่นNecromancer นะซึ่งสร้างมาจาก Temple of the Damned แต่ว่าเขาก็ไม่เล่นนะแล้วฝั่ง Undead เดี๋ยวนะเขามีอยู่แค่2ฐาน What the fuck แล้วทรัพยากรเขาเท่าไหร่นี่โอเคอยู่ประมาณโอ้โหแก๊สพันกว่าเลยนะฮะ แล้วตรงนี้อ่ะฝั่งสีแดงรู้สึกว่าจะเพลี่ยงพล้ำนะทำให้สีเขียวเข้ามาบุกโจมตีได้นะจังหวะนี้แล้วว่ายังไงครับสีส้มมาแล้วนะขนกองทัพมาอย่างใหญ่นะโอ้โหเน้นกองทัพเลือดเยอะนะเนี่ย แต่ว่า Crypt Fiend เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะAbomination เลือดมันเท่าไหร่อ่ะ350ก็พอไว้แทงได้โอ้โห อ๋อฝั่งสีส้มมีอัปเกรดอยู่นะอัปเกรดเกราะ เดี๋ยวนะ Abomination รู้สึกเมื่อกี้มันเกราะมันเท่าไหร่เอ๊ะแต่ว่าพวกนี้ทำไมเขาไม่ได้อัปเกรดเหรอ Abomination เกราะ3 damage บวก2นะโอ้โหอย่างอลังการเลยนะเข้ามาตรงนี้เลยครับ Colossus แตกไปอีกหนึ่งนะจังหวะนี้แล้วฝั่งสีม่วงอยู่ไหนในกองทัพ โอ้โหเน้นวางแนวป้องกันเหรอฮะบังเกอร์อย่างเดือดเลยนะฮะ มี Liberator ด้วยนะฮะจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับใครเข้ามาอ๋อฝั่งสีส้มนะ ตรงนี้เอ้า unit ฮีโร่ยังไงอะ โอเคมีคัมภีร์ warp กลับบ้านอยู่นะ จังหวะนี้ได้ไหมครับผม Deathlord แตกนะครับหนีไม่ทันนะฮะโอ้โหอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆเลยนะฮะแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงทำอะไรครับเนี่ยโอ้สร้าง barrack เพิ่มนะ barrack นะฮะของเผ่ามนุษย์แล้วฝั่ง Terran ก็ใช้คำว่า barrack เหมือนกันด้วยนะ <laughs> ชื่อเดียวกันแต่คุณสมบัติต่างกันนะ เดี๋ยวนะเลือด1,100นะของ Terran และของ Human เลือด1,500นะ ตรงนี้อะไรเนี่ยฝั่งสีส้ม ping บอกเพื่อน ให้มาเก็บ creep นะฮะ ตอนนี้โอ้โห ติด Disease Cloud ไปอย่างเยอะเลยนะ แล้วติดแม้กระทั่ง unit Mechanical นะ ฝั่งสีเขียวยิงกองขยะเปิดทางนะเปิดทางให้ศัตรูเข้ามาโจมตีได้ง่ายขึ้นนะเนี่ย โอ้โหแล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงสแกนดูด้านบนนี้เลยนะ สแกนดูว่ามีอะไรบ้างนะ โอ้โห Blood Mage นี่รู้สึกว่าจะวิ่งเร็วมากเลยเนี่ย speed เท่าไหร่อ่ะ 3.5 บวก 1.31 ก็จะเป็น 4.61 นะเนี่ยอย่างเยอะเลยนะ ตรงนี้ ไงครับ Dreadlord เอ้ยไม่ใช่Death Knight พูดผิดนะ แล้วทำไมฝั่งสีส้มเขาชอบแยก unit ฮีโร่ออกมาจากกองทัพเนี่ยอันนี้ผมไม่เข้าใจนะ แต่ว่าตรงนี้นี่ยังไงครับ โอ้โห Siege Tank โดนควันพิษไปนะ เลือดลดลงเรื่อยๆนะ เหมือนกับ skill Plague ของ unit Defiler จากเกม StarCraft ภาคแรกนะ จังหวะนี้ไงครับ Death Knight Death สมชื่อจริงๆนะDreadlord ก็ตามไปด้วยนะจังหวะนี้ โอ้โห ฝั่งสีม่วงเน้น unit Bio นะ แต่ว่า Bio เนี่ยด้วยความที่มันเป็น unit เลือดน้อยและจำนวนเยอะนะ มันจะแพ้ทางตัว Abomination กับ Meat Wagon สุดๆเลยนะ พวก skill AOE อะไรอย่างงี้นะ damage AOE นะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงลงมาแล้วก็โอ้โหเอา Archmage เรียก Blizzard นะครับ เรียกน้ำแข็งลงมานะ เรียบร้อยครับ แตกหมดเลยนะ สีแดงไม่รอดนะ จังหวะนี้โอเค ผมว่าฐานนี้ก็ไม่น่าจะรอดด้วยนะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ยอ๋อฝั่งสีแดงมาเอ้ยสีส้มมาขยายฐานเพิ่มเติมนะ ฐาน4นะ1 2 3โอเค ตรงนี้4อันนี้3ในที่สุดก็ขยายฐานสักที แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่า mechanic ของ เกม Warcraft 3เนี่ยมันจะอนุญาตให้ สิ่งก่อสร้างของเผ่าอื่นสามารถสร้างบนพื้นที่ที่เรียกว่า Blight ได้นะ ก็คือ creep นั่นแหละ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดง เขียนว่า why น่าจะถามว่าทำไมนะ อะไร Mineral Lumber โอ้ <laughs> พูดถึงแล้วกองทัพฝั่งสีส้มหายไปไหนหมด อย่าบอกนะว่าสีส้ม เดี๋ยวนะ สีส้มกองทัพ โอ้โห เลยอยู่แค่นี้มีกูอยู่ 29 ตัวเอาไว้เก็บแร่นะ เอามาช่วยโจมตีไม่ได้ด้วยนะเนี่ย แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดง เรียกได้ว่าเพลี่ยงพล้ำสุดๆเลยนะ โอ้โห 2 ทัพนะครับ มารุมสีแดงคนเดียวนะ ตรงนี้ High Templar เสกฟ้าผ่าลงมานะ เรียบร้อยครับ Dreadlord แตกไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะ โอ้โห Marine อัปเกรด damage บวก2เกราะก็บวก2เช่นเดียวกันนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ Meat Wagon เครื่องยนต์ศพนะฮะ ก็โยนลงไปนะ แล้ว damage มัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ Disease Cloud มันไม่โดนตัว Colossus เหรอ อ๋อ เฮ้ย ฝั่งสีแดงมี Manada the Healer นะฮะ unit ฮีโร่ Paladin เข้ามาแล้วนะ เอาไว้ heal นะฮะ แต่ว่าสร้างมาตอนนี้มันจะโอเคไหม จริงๆ มัน Paladin เนี่ยเป็น unit สาย support กับสายแทงนะ เป็น unit สาย strength นะ โอ้โห แล้วเกือบตายด้วยนะเนี่ย เลือดเหลืออยู่แค่นี้เองนะแต่ก็ดีอยู่นะ มี Priest คอย heal อยู่นะ ตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีเขียว ถอยกลับมาก่อนนะครับโอ้ย เจอพื้นไฟเข้าไปนะ Archon แตกไปต่อหน้าต่อตานะ ตรงนี้ Zealot เข้าไปเหยียบไฟไหมเนี่ย โอเค จังหวะนี้เข้าไปแล้วก็โดนฟันเรียบร้อยนะ ตรงนี้มี Zealot พุ่งเข้าไปอีกหนึ่งคนแตกแล้วนะ เจอ Blizzard อีกรอบนึงนะ ตรงนี้ Blizzard นี่เป็น skill ที่เอาไว้ทำ zone control ได้ดีมากเลยนะ ตรงนี้ยังไงเนี่ย Iron Plating Steel Plating อันนี้น่าจะอัปเกรดบวก2นะ โอ้โห Priest ตายรัวๆเลยนะเนี่ย ตรงนี้ยังไงครับ Archmage เออไม่ใช่Blood Mage โอ้ยเกือบไม่รอดนะ เลือดเหลืออยู่ 40 กว่านะ จังหวะนี้base 3ฝั่งสีแดงบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ มี Zealot เข้าไปฟันคนงานด้วยนะ จังหวะนี้ แตกไปสิฮะเรียบร้อย ไม่รอดนะ เอ้ยอะไรแวบๆวิ่งเข้ามาโดนยิงบึ้มไปแล้ว โอ้ แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้ม unit ตัวที่ ฮีโร่ตัวที่ 3 มาแล้วนะฮะอนูบิรอสนะฮะ Crypt Lord นะครับผม unit ตัว tank สาย strength นะฮะ ผมชอบ skill มันมากเลยอะ <laughs> จังหวะนี้ยังไงครับ เอามาเอา Dreadlord แตกไปอีกแล้วนะฮะ Passing กาคืออะไรอะ Passing หมายถึงระบบค้นหาเส้นทางของ unit มันไม่โอเคอย่างนี้หรือเปล่าฮะ เอออาจจะเป็นไปได้นะเนี่ยจริงๆ ฝั่งสีม่วงเขามี Ghost ไหม น่าจะไม่มีแล้วตรงนี้ยังไงครับ สีส้ม โอ้โห วาง Ziggurat แล้วก็อัปเกรดเป็นป้อมนะฮะเรียบร้อยครับ บึ้มไปแล้วนะป้อม จังหวะนี้ Blizzard ลงมาอีกนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ Blizzard level 2อ๋อ เรียกน้ำแข็งลงมาทั้งหมด 8 wave ทำ damage wave ละ 20 อ๋อ ก็ทำ damage เพิ่มเติมให้กับสิ่งก่อสร้างอีก 10 หน่วย ก็แสดงว่าเป็น 30นะสิ ใช้ mana 75โอ้โห ตรงนี้มาอย่างรัวเลยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กูมันเป็น light unit มันแพ้ทาง Colossus นะฮะ โดน damage ไป 20 21 เลยนะเนี่ย ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วกูตัวหนึ่งมันเลือดมันเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มิได้ดูนะฮะ ดูมิทันนะ แต่ว่าตรงนี้ โอ้โห ยังไงเนี่ย โอ้โห unit ฮีโร่เข้ามาคลุกวงในเลยนะจังหวะนี้ เสียงตบตีนี่คือแบบอลังการมากเลย <laughs> บึ้มไปแล้วนะ 15 second คืออะไรครับ ฝั่งสีแดงหมายถึงอะไรเนี่ย ขอเวลา 15 วิหรือเปล่า อะไรยังไง ไม่เข้าใจ ฝั่งสีม่วงบังเกอร์สร้างตรงนี้เลยนะฮะ โอ้โห คุมหน้าบ้านเลยนะครับ มี siege tank คุมอยู่นะ ฝั่งสีม่วงอาจจะเล่นแบบว่าให้ฝั่งสีเขียวนี่เข้าไปโจมตีก่อน แล้วก็สีม่วงค่อยตามนะ I mean Divine Shield Divine Shield skill ของ Paladin พูดถึงแล้วอยู่ไหน Paladin อยู่นี่ Divine Shield โอเค ไม่ทันแล้วฮะ ไม่ทันได้อ่านนะ ไปแล้วนะ Pretty good it is six คุยอะไรกันเนี่ย <laughs> แต่ที่แน่ๆนะตอนนี้ฝั่งสีแดงเนี่ยก็คือไม่มี unit เข้ามาที่จะต่อสู้ได้แล้วนะ ฝั่งสีส้มก็เช่นกันนะครับ ก็คงจะทำได้แค่การถอยนะจังหวะนี้ บนนี้ โอ้โห แล้วเขาอุตส่าห์สร้าง Boneyard ขึ้นมาเนี่ย ฝั่งสีส้มเนี่ย เอาเรียก Frost Worm เนี่ย ก็ไม่ได้ใช้เลยนะ มังกรน้ำแข็งนะ เป็น unit ขนาดหนักเลยนะ เรียบร้อยครับ GG ฮะ ฝั่งสีแดง สีส้มก็ต้อง GG ด้วยนะ Was fun first game back แสดงว่าฝั่งสีส้มนี่ไม่เคยเล่น mod ตรงนี้มาก่อน Disease Cloud was a pain โอ้โห จริงๆนะ Disease Cloud นี่คือทำให้เจ็บปวดมากนะ ฝั่งสีเขียวนี่พูดถูกนะ มันเป็น skill AOE ด้วยนะ แล้วก็เป็น skill ที่ทำให้ unit ที่โดนนี่ เหมือนว่าจะโดนเรื่อยๆนะ damage แบบไม่หมดไปง่ายๆนะ ว่าแต่ฝั่งสีแดงเข้าไปแล้วนี่ แล้วสีส้มคุณไม่ตามไปเหรอฮะ <laughs> ยังจะสู้ต่อนะฮะ ตานี้ก็เล่นเอามันกันนะฮะ ดูทรงแล้วนะครับ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย Acolyte 4 คน ไม่มีที่ไปนะ บ่อแก๊สก็หมดแล้วด้วยนะ เก็บไม่ได้ ตรงนี้ อย่างดูเดือด โอ้โห castle ยังไงก็ต้องอัปเกรดอยู่แล้วนะ castle ถ้าจะเล่นตัว Knight นะ Knight นี่ต้องใช้อะไร Lumber Mill Castle Blacksmith โอ้โห เต็มที่เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับว่า damage มันจะเป็น Siege ปะ ตัว Knight ตัว Knight เนี่ย จำไม่ได้นะ ตรงนี้ไงครับ Militia โอ้โห damage 10 ถึง 12 เอาคนงานไปแปลงร่างเป็นทหาร แล้วก็เข้าชนก็จบสิฮะ เจอ Colossus บุกมาสักขนาดนี้นะ แล้วฝั่งสีม่วงว่ายังไงเนี่ย Web was really good vs the Colossus จะว่างั้นมันก็ใช่นะ ก็คือ skill ใยของตัว Creep Queen เนี่ยก็เป็น skill ที่เอาไว้ล็อกตัว Colossus ให้อยู่เฉยๆได้ดีนะ แล้วตรงนี้ Infernal skill ulti ของ Dreadlord นะ เรียก Infernal ลงมานะ เป็น golem ตัวดำๆแบบนี้แหละ Warcraft 3 Heroes without item in brutal is brutal หรือเปล่า <laughs> อ้าว ฝั่งสีม่วงไปแล้วนะฮะแต่สีส้มยังอยู่นะ ฝั่งสีเขียว โอเค สีส้มก็ไปแล้วนะ โอเคนะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณโรสบูริโอฝั่งสีเขียวนะ แล้วก็คุณอาดอสฝั่งสีม่วงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ